สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford เกต Channel Ford พระประแดงนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเกตจะพามาดูนะคะ เจ้า สี่ ประตูคันนี้เลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะล็อตสุดท้ายนะคะ เราจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด หก สีนะคะ ก็คือสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง ในส่วนของตัวคันนี้นะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า เราไปดูในเรื่องของการตกแต่งกันเลยค่ะ ในส่วนของบนฝากระโปรงนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวฝากระโปรงนะคะ ก็ทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ม้านะคะ ติดตั้งเป็นม้าม้าแต่งสีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกลูกเล่นนะคะ ที่ปลายฝากระโปรงนะคะ ก็ติดตั้งเป็นตัวอักษร Ranger นะคะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดหน้านะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ในส่วนของตัว F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ก็จะมีดูมีในส่วนของตัวกระจังนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเลยนะคะ แล้วก็ในตัวของฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟจิ๋วนะคะ แอล อี ดี นะคะ สามจุดนะคะ คันนี้ใส่เป็นสีเหลืองนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ C เป็นไฟ C ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของแท้งด้านล่างนะคะ คันนี้ก็ทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ XLT นะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ก็ติดตั้งนะคะ เป็นโคมไฟแบบมาแตงนะคะ มีคีบสามขีดนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น ไฟ daylight นะคะแล้วก็ในส่วนของตัววงแหวนนะคะก็ใส่เป็นเป็นเป็นเหลี่ยมนะคะแล้วก็ฝาครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตัวคิ้วล้อนะคะคันนี้นะคะติดตั้งเป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะคะคันนี้ใส่แบบมีหมุดให้นะคะในตัวของคิ้วล้อนะคะเราก็ไม่ได้เจาะตัวถังนะคะก็ เป็นการยิงซิลิโคนนะคะแล้วก็ในส่วนของแม็กและยางนะคะคันนี้นะคะ XLT เป็นแม็กสิบเจ็ดจากโรงงานนะคะเราก็ติดตั้งนะคะเป็นแม็กสิบแปดนะคะเป็นลายของคอสมิกนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะเรา เราให้อยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะยางยางเป็นของ Monster เอ ที สาม นะคะก็ใช้ได้ได้ทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบนะคะแล้วก็ในส่วนของครอบแก้มข้างเราก็ติดตั้งให้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะชุดครอบนะคะคันนี้ก็ติดตั้งให้รอบคันเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดก็ทั้งสี่ประตูเลยแล้วก็ฟิล์มคันนี้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะเรามีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเป็นลาย Ranger นะคะตัดด้วยอักษร Wildtrak เป็นสีแดงนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะคันนี้ก็เปลี่ยนไฟท้ายนะคะเป็นรมดำนะคะหรือว่าเป็น smoke ดำนะคะก็เป็นรูปตัว C นะคะแล้วก็เป็น ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะคะก็ในก็จะเหมือนเป็นปีกผีเสื้อนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเป็นกาบนะคะชิ้นใหญ่เลยนะคะก็มีทำเป็นตัวอักษรนะคะ F O R D คันนี้ก็ไม่ได้ทำสีนะคะทำเป็นสี ดำด้านนะคะเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะแล้วก็เป็นเว้าโลโก้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะคะติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะรุ่นแขนโอบนะคะพร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะทั้งสองข้างสีแดงเลยแล้วก็ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะคะในยามค่ำคืนแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มีมากับตัวรถนะคะก็ย้ายให้มาอยู่ในชุดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะก็ในรุ่น XLT สี่ประตูก็เป็นเบาะหนังนะคะมาจากโรงงานแล้วนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะแบบสัมผัสนะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะแล้วก็ยังมีบริการโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะคะมีให้สองจุดช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มีให้หนึ่งจุดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยค่ะ ก็จบการรีวิวนะคะรอบคันของคันนี้ไปแล้วนะคะก็ถ้าลูกค้านะคะสนใจในตัวของการตกแต่งเป็นแบบนี้เลยนะคะหรืออยากจะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นในส่วนของรถรุ่นนี้นะคะสามารถโทรหาเก๋ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะแล้วก็เก๋ฝากช่องทางของเพจ Facebook ชื่อเพจ Ford ป้ายแดงโปรแรง by เอ็น เค นะคะช่อง YouTube ของเก๋นะคะ Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ